วัน นี้ครับเป็นการ สมโภชนะครับ หรือว่าเป็นการฉลอง หลับที่จะใช้ในการ จัดงานศาสตร์เดือน10บุญหลังนะฮะ บุญหลังก็คือ แรม15ค่ำนะครับ เดือน10เป็นวันสำคัญที่พี่น้องชาวใต้เนี่ย จะได้ทำบุญ เพื่อส่งวิญญาณของบรรพบุรุษนะครับ ก็เรียกว่าบุญหลังบุญแรกก็คือแรม1ค่ำเดือน10ซึ่งผ่านมาแล้วนะครับผ่านมาแล้ว10กว่าวันแล้วนะครับ ช่วงแรม1ค่ำจนถึงแรม15ค่ำเนี่ยถือว่าเป็นการทำบุญศาสตร์เดือน10ของพี่น้องชาวใต้ สมาคมชาวใต้จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยก็ได้จัด ประเพณีนี้นะครับเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของพี่น้องชาวใต้ ส่วนหนึ่งพี่น้องชาวใต้ไม่ได้กลับภูมิลำเนาทางใต้ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีหลายพันคนนะครับ ก็เลยได้ จัด งานตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้พี่น้องชาวใต้ที่ไม่ได้กลับภูมิลำเนาเดิม ได้รวมตัวกันทำบุญนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันฉลองหลับหรือว่าเป็นวันที่สมโภชหลับของพวกเรานะครับ ที่ทำการของ สมาคมซึ่งเป็นที่ทำการชั่วคราวนะครับที่บ้านของ คุณพี่ปรีดาพันทอง แต่ว่าอยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับ วัน มะรืนนี้นะครับวันที่2ตุลาคมซึ่งตรงกับแรม15ค่ำนะครับเดือน10เนี่ยเราจะ แห่หลับนะครับนำขบวนไปทำบุญ ที่วัดราชประชุมชนารามหรือว่าวัดท่ามะขามนะครับตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี วันนั้น จะมีการ เดิน เพื่อแห่หลับนะครับคำว่าหลับก็คือเป็นเครื่อง อุปโภคบริโภคหรือว่าเป็นขนมนมเนยนะครับที่จะใช้ในการทำบุญและก็ ตั้งร้านเปรตด้วยนะครับ อันนี้ก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวใต้ในจังหวัดกาญจนบุรีและก็พี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะครับ ได้ร่วมกันที่ วัดท่ามะขามหรือว่าวัดราชประชุมชนารามนะครับตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึงเที่ยงมีการเลี้ยงพระเพลมีทอดพระป่านะครับแล้วก็ มีการชิงเปรตก็เป็นพิธีที่ สิ้นสุดนะครับสุดท้ายโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทางสมาคมได้เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับ เป็นประธานในการเปิดงานหรือว่า อาจจะมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ท่านให้เกียรติไปเป็นประธานในการเปิดงานของเรา ใน วันพุธที่ 2 ตุลาคม 2567 นี้นะครับขอกราบเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านครับ ขอเชิญนะฮะ ก็